สวัสดีค่ะพี่สองเล่ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาบ่อปลา บ่อปลาที่บางไทร บ่อเบ้อเร่อเลย <laughs> มีสองบ่อ มีหลายบ่อเลยครั้งเนี้ย แต่ก็บ่อของเราก็บ่อนี้ แล้วก็บ่อข้างหลัง <laughs> สี่ข้าง <laughs> สิแก้ผ้ากระโดดน้ำซะแล้วน่ะ <laughs> โอ้ยนอ จะแก้ผ้าไปแข่งกับนกเหรอ <laughs> ไม่แอบมองหรอก ปิดตาอยู่ <laughs> ขอบคุณ2 ล้านดวงใจกับ1 love ด้วยนะ บ่ออย่างกับทะเลเลย กว้างมาก บ่อเบ้อเร่อเท่อเลยบ่อใหญ่มากเลย จะลงไปเล่นน้ำกับปลาเหรอ จะลงไปเล่นน้ำกับปลาใช่ไหม ลงไปเลย <laughs> ขอบคุณ love หนึ่งด้วยจ้า ขอบคุณ love สองด้วยนะคะ ขอบคุณ love สามด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณ3 ล้านดวงใจกับ3 love ด้วยจ้า ขอบคุณค่ะพี่สวัย <laughs> จะอาบน้ำจะลงอาบ ก็กลัวว่าน้องเมย์ตายตายแน่แหละ <laughs> ตายรับผิดชอบด้วย ตายแน่ สวัสดีค่ะพี่สวัย แหมมีการแอบมาด้วยนะ ขอบคุณ2 ล้านดวงใจกับ3 love ด้วยนะคะ บางไทรค่ะ อยุธยา ใช่ค่ะ บ่อปลาน้องเอง วันนี้ให้เอา วันนี้ให้คนเขาเอาอาหารมาลง เอาอาหารมาให้น้องปลาค่ะ เลยเราก็ต้องมาด้วย โอ้ย ขอบคุณ8 ล้านดวงใจกับ3 love ด้วยนะคะ วันนี้ลมพัดเย็นเย็น ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ เห็นว่าจะมีพายุฤดูร้อนเข้า 8 ถึง 11 เมษาเนี่ย เข้ามาทีเถอะ ร้อนจะตายแล้ว โอ้ ปลาสวาย ปลานิล ปลาจีน ปลายี่สก ก็บ่อข้างหลัง บ่อที่นั่งอยู่ข้างหลังนี่บ่อปลาดุก <coughs> ปลานิล ปลาจีน ปลายี่สก ปลาสวาย แล้วก็ปลาดุก <coughs> หนาวตรงไหนร้อนจะตาย มันร้อนทั่วประเทศแหละค่ะ ไม่มีหนาวหรอก กลัวสิคะพายุอ่ะ <laughs> ใครๆก็กลัวค่ะ ใครๆก็กลัวพายุทั้งนั้นแหละค่ะพี่เล่ แล้วยิ่งฟ้าผ่านะ ฟ้าร้องอ่ะโอ้โห ไม่ต้องพูดถึงเลย น่ากลัว มีนกบินผ่านด้วยนะ ขอบคุณ4 ล้านดวงใจกับ3 เลิฟด้วยนะคะ เนี่ย ดู <laughs> น้ำเป็นคลื่นเลย ลมพัดที ใช่ค่ะ ขอบคุณ5 ล้านดวงใจกับ3 เลิฟด้วย โอ้โห แต่พี่ไม่กลัว พี่กลัวความร้อนนี่ <laughs> กลัวความร้อนเหรอ เดี๋ยวสักพักหนึ่งสักพักใหญ่ๆก็กลับบ้านแล้ว กลับบ้าน อยู่นานไม่ได้ มันร้อน ขอบคุณ6 ล้านดวงใจกับ3 เลิฟด้วยนะคะ ดูเสียงลมก็รู้เนี่ย ว่าบรรยากาศมันดีขนาดไหน ลมแรงมาก โอ้เดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บ เริ่มเมื่อยขา ลืมเอาขาตั้งกล้องมาซะนี่ รีบมา มาตั้งแต่เช้าแล้วนะเนี่ย ยังไม่ได้กลับบ้านเลย มาตั้งแต่6 โมง 6 โมงกว่าๆเดี๋ยวก็กลับแล้วตัวเองก็ถือศีลอดด้วย ถือศีลอดด้วย เดี๋ยวจะแตกซะอีก แดดร้อนๆงี้ ขอบคุณ6 ล้านดวงใจกับ3 เลิฟด้วยนะคะ อีก2 วันก็ออกบวชแล้ว <coughs> มาสิคะพี่เล่ มาเลยค่ะ ยินดีต้อนรับ <laughs> แต่อย่ามาทำปลาตายนะ ห้ามมากระโดดจนปลาหนูตายนะ รับผิดชอบด้วย ขอบคุณ8 ล้านดวงใจกับ3 love ด้วยค่ะ ขอบคุณ6 ล้านดวงใจกับ3 love ด้วยนะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ พี่ๆค่ะ ใกล้เที่ยงแล้วหาข้าวหาปลาทานกันด้วยเด้อ นครสวรรค์กับอยุธยาไม่ได้ไกลกันเลย มาได้ นครสวรรค์กับอยุธยาไม่ได้ไกลกันเท่าไหร่ <coughs> ขอบคุณ4 ล้านดวงใจกับ3 love ด้วยนะคะ ขอบคุณ8 ล้านดวงใจกับ3 love ด้วยเด้อ ดีใจด้วยนะคะกับคนที่ผ่านแล้วน้องก็จะสู้ต่อไป สู้ต่อไปเรื่อยๆ ทำเวลาเก็บเวลาไปเรื่อยๆไปไหนว่างก็จะ นั่งไลฟ์แบบนี้แหละ ถ้าไม่ว่างเดี๋ยวก็ ลงคลิป short ไม่ว่างก็ลงคลิป short เอา ขอบคุณ5 ล้านดวงใจกับ3 love ด้วยนะคะ ขอบคุณ6 ล้านดวงใจกับ3 love ด้วยค่ะ ตอนนี้เขากำลังไปเอาอาหารมาอยู่ ลงไปบ่อแล้ว ลงบ่อปลาดุกไปแล้ว แล้วก็ยังเหลือบ่อใหญ่ไง เราต้อง ให้เขามาลงอาหารแล้วค่ะเราต้องมาเคลียร์เงินให้เขาค่าอาหาร จะได้ไม่ต้องไปเก็บที่บ้าน ไม่ต้องวิ่งรถไม่ต้องวิ่งรถย้อนไปย้อนมา เขาไปเอาให้อีกรอบนึงแต่ยัง เพิ่งจะเทไปเมื่อกี้ อุ้ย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  ลมแรงแล้วก็ ปลิวหมดแล้วของ ลมเย็นๆแบบนี้น่านอน <laughs> ดีว่าตรงนี้มีร่มนะ ถ้าไม่มีร่มแล้วก็อยู่ไม่ได้แน่เลย ร้อนมาก ขอบคุณ9 ล้านดวงใจกับ3 love ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ คนข้างบนด้วยนะ ขอบคุณคนข้างล่าง ขอบคุณคนข้างบนด้วยเด้อ ดูคลื่นในบ่อก็รู้นะ ลมแรงขนาดไหน อย่างกับทะเลเลย ร้อนๆลงไปกระโดดน้ำว่าชัก <laughs> เดี๋ยวช็อกเดี๋ยวช็อกไม่ได้ เดี๋ยวน็อกมาไม่ได้ อันตราย ร้อนๆแบบนี้ อยู่เคลียร์ตังค์ให้เจ้าของอาหารก่อน เดี๋ยวค่อยกลับ เราลงหมดนี้ก็กลับได้เลย ลงอาหารอีกรอบนึงก็กลับบ้านได้แล้ว แต่ก็คงนานเพราะว่ามันติดเที่ยง ก็นูนระบาย บ่ายโมงบ่ายสองถึงจะมาลงอีกรอบหนึ่ง กลับบ้านเย็นแน่เลยเรา กลับบ้านเย็นแน่เลยเรา เย็นอยู่แล้ว ขอบคุณ7 ล้านดวงใจกับ3 love ด้วยนะคะ ลมบนมาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ได้ลมบนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ขอบคุณ4 ล้านดวงใจกับ3 love ด้วยนะจ๊ะ พี่เล่พี่สวัยทานข้าวด้วยเด้อ เที่ยงแล้วเที่ยงแล้ว 11:56แล้ว เที่ยงแล้วนะคะ แต่หนูทานไม่ได้หนูถือศีลอด หนูเย็นเลย 18:30 นุ่นถึงจะทานได้ อดทั้งวัน ขอบคุณ5 ล้านดวงใจกับ3 love ด้วยนะคะ ไลฟ์ไม่นานหรอก เดี๋ยวจะนอนพักสักงีบหนึ่ง รออาหารมา รอรถอาหารมา โอ้ยเนาะ ขอบคุณ3 ล้านดวงใจกับ3 love ด้วยค่ะ พี่สวัยพี่เล่อย่าลืมทานข้าวนะคะ เที่ยงแล้วค่ะ ทุกคนอย่าลืมทานข้าวนะคะ ข้าวเที่ยงสำคัญเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวบ่ายไม่มีแรงทำงานนะคะ พี่เล่วันนี้ไปทำไร่มันหรือเปล่าอ่ะ ออกทำงานป่ะคะวันนี้ แดดร้อนแบบเนี้ยน่ะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ อากาศแปรปรวน เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวฝน ขนาดหนูเองยังไม่ค่อยสบายเลย ปวดฟันอยู่ด้วยนะเนี่ย ยังไม่หายเลย เมื่อวานปวดหัวปวดหัวมากเลยไมเกรนขึ้นเลย เมื่อวานมันร้อนจัดแล้วไมเกรนมันขึ้น ปวดตั้งแต่ตอนเช้าอะตั้งแต่เช้ายันถึงเย็นเลย ต้องยันเย็นเลย เมื่อวานก็ถือศีลอดด้วย ต้องทนเอาไม่อยากแตก เพราะว่ามันเหลือไม่กี่วันแล้ว อีก2 วัน 3 วัน อีก2 วัน อีก2 วันก็ออกแล้วอะออกบวชแล้ว เขาก็รอมฎอนเขาก็กำลังจะจาก ชาวมุสลิมไปแล้ว ชาวอิสลามไปแล้ว ก็ไปพบกันใหม่เลยปีหน้า ปีหน้าเลยค่ะ พบกันใหม่ รอมฎอนกลับมาอีกทีปีหน้า ปีนี้ bye bye เดี๋ยววันออกบวชจะถ่ายรูปลง ไอ้คลิป short ให้ดู คนมาเยอะ <coughs> บวชยังไม่ขาดเลย ได้28 วันวันนี้แล้ว28 29 วันนี้แหละ28 วันแล้วก็เหลืออีก2 วันก็ออก น่าจะเป็นวันพุธหรือไม่วันพฤหัสนี่แหละ2 วัน 2 วันเนี่ยแหละออก ไม่พุธก็พฤหัส ป้าเต่าไปไหนเด้อป้าเต่า ป้าเต่าหายไปไหนป้าเต่า Channel ไม่มาหาลูกไม่มาหาน้องเลยหรือว่าขึ้นไลฟ์อยู่ เดี๋ยว ขอเปลี่ยนมือหน่อย ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาลืมอ่ะ เลยต้องเปลี่ยนมือเลยเมื่อย ถ้าเอาขาตั้งกล้องมาก็ไม่ต้องมานั่งถือ <laughs> นั่งถือแบบนี้หรอก ขอบคุณ2 ล้านดวงใจกับ3 love ด้วยนะคะ ลงมาพูดมาคุยกันได้เด้อ ไม่ได้เอาแบบสำรองมาอีก ไอเราเนอะขี้ลืมจริงๆ แบบสำรองก็ลืมหยิบมา <laughs> ขาตั้งกล้องก็ลืมหยิบมา ไม่ได้คิดว่าจะไลฟ์ไง ก็แบบ เห็นว่างก็เลยไลฟ์สักหน่อย ขอเก็บเวลาสักหน่อย เมื่อยอะเนี่ยถือไว้นานๆ <coughs> ทานข้าวกันด้วยนะคะพี่สวัยพี่สองเล่แล้วก็พี่ๆข้างบน พี่ๆน้องๆข้างบนทานข้าวกันด้วยนะคะเที่ยงแล้ว ข้าวเที่ยงก็สำคัญนะ เดี๋ยวจะได้มีแรงทำงานต่อตอนบ่าย บ่อกว้างมากเลยค่ะ30 ไร่อ่ะ มันจะไม่กว้างได้ยังไง30 ไร่ มันตั้งแต่ตรงเนี้ยตรงนี้ใช่ไหมตั้งแต่ตรงนี้ยันนู่นเลย สุดนู่นน่ะ สุดนู่นน่ะที่มีต้นไม้แบบต้นไม้เขียวๆนู่นน่ะที่ต้นไม้เขียวๆขึ้นนู่นน่ะ นั่นแหละ สุดนู่นเลย ไอ้บ่อนี้ก็เหมือนกันบ่อข้างหลังเนี่ย มีอันนี้บ่อหน้า30ไร่บ่อข้างหลังนี่น่าจะ20ไร่ บ่อข้างหลัง20ไร่แล้วก็บ่อข้างหน้า30ไร่ แต่เขาไม่รู้ว่าเขาจะให้เราเลี้ยงต่อไปเรื่อยๆหรือเปล่า เพราะว่ามันไม่ใช่ที่ของเมย์หรอกมันเป็นที่ของบริษัทเขาไง เขาก็ถ้าเขาเอาคืนเราก็คืนต้องคืนเขาไป แต่บ่อบ้านเมย์มีอีก ไม่ใช่เลี้ยงที่นี่ที่เดียว บ่อบ้านมีอีก3บ่ออ่ะ ก็เลี้ยงจนกว่าถ้าเขาให้เลี้ยง ครบปีนี้ก็แค่ปีเดียว ปีหน้าเราก็ไม่ได้มาแล้วเพราะว่าเขาก็ จะทำอะไรนะ เขาจะเอาดินมาโถมเพราะมันเป็นที่ของเขาไงมันไม่ใช่ที่ของเรา ตอนนี้เขาก็โถมทางนู้นอยู่มีมะโคอยู่ทำทางนู้นอยู่สี่ตัวนั่นน่ะ โอ้ใส่พักกินข้าวแล้ว เที่ยงแล้วเนี่ย ก็เลี้ยงจนกว่าถ้ามันขายได้โตแล้วก็ จบกัน ก็แค่นั้นเอง ก็ต้องคืนเขาไปของของเขาไม่ใช่ของของเรา แต่เขาให้เลี้ยงฟรี เลี้ยงได้จนกว่าเลี้ยงฟรีอ่ะจนกว่าปลาจะโตนั่นแหละ แบตก็ใกล้จะหมด ใกล้จะหมดแบตก็ใกล้จะหมดแบตสำรองมา สายชาร์จลืมหมดเลยว่าที่เสียบในรถก็ ชาร์จในรถได้ก็ลืมหยิบมาหมดเลยทุกอย่างเลย ไม่เป็นไรไลฟ์ได้เท่าไหนก็เอาเท่านั้นเดี๋ยวค่อยกลับไปไลฟ์ตอนเย็นที่บ้านใหม่ ขอบคุณ1ล้านดวงใจกับ3เลิฟด้วยนะคะ โอ้ลมเย็นดีจังเลยอะสบายสบาย <laughs> ชวนหลับดีแบบนี้ แล้วลมมาข้างหลังไงหลังแล้วข้างหลังมันเป็นข้างหลังก็บ่อน้ำด้วย ข้างหลังก็บ่อปลาแล้วลมมาข้างหลังเย็นเย็น ขอบคุณ1ล้านดวงใจกับ3เลิฟด้วยนะคะ โอ้ต้องเปลี่ยนมือบ้างละ เปลี่ยนมาเป็นมือนี้มั่ง เมื่อยแล้วเมื่อยแล้ว ขอบคุณ1 ล้านดวงใจกับ3 love ด้วยค่ะ ขอตัวลงก่อนนะคะ รถอาหารมาใกล้มาแล้ว เดี๋ยวขอตัวนอนสักงีบนึงค่ะ รอรถอาหารมา เสร็จแล้วก็จะกลับบ้านแล้วค่ะ เพราะว่าถือศีลอดด้วย เดี๋ยวแย่ เดี๋ยวแย่ไม่ได้ ขอลงก่อนนะคะ เดี๋ยวเย็นๆเจอกันใหม่ค่ะ เดี๋ยวเย็นๆมาไลฟ์ใหม่นะ เดี๋ยวเจอกันตอนเย็นๆค่ะ ขอบคุณ1 ล้านดวงใจกับ3 love ด้วยนะคะ ขอบคุณพี่เล่ขอบคุณพี่สวัยแล้วก็ขอบคุณคนข้างบนด้วยนะ ขอบคุณสำหรับ3 love ด้วยนะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบายนะคะทุกคน ทานข้าวเที่ยงให้อร่อยเด้อ ทานเผื่อกันด้วยนะ เพราะเมย์ทานไม่ได้ เมย์ถือศีลอดอยู่ค่ะ ทานอะไรไม่ได้ค่ะ ขนาดน้ำยังทานไม่ได้เลย ต้องทนเอาได้ครึ่งวันแล้วเหลืออีก5 ชั่วโมง บ๊ายบายนะคะทุกคน ทานข้าวให้อร่อยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่เย็นๆค่ะ บ๊ายบายจ้า